สวัสดีครับ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนครับ สืบเนื่องจากเจอคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งครับบอกว่าให้ หมอซันนะครับหรือผู้อ่านเนี่ย ทำคลิปเกี่ยวกับโชคลาภหน่อยนะครับวันนี้เลยจัดให้นะเป็นแบบ Pick a Card เลยกันแล้วกันเนาะมีไพ่ทั้งหมดสองใบนะครับทุกคน นะให้ทุกคน ลองใช้สมาธิตั้งจิตตั้งใจนะครับผมอธิษฐานถึงสิ่งที่คุณต้องการนะครับหรือไม่ก็ทำจิตให้เป็นสมาธิให้นิ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลังจากนั้นปุ๊บ ค่อยลืมตามา ใบที่หนึ่งใบที่สอง สองใบนี้ใบไหนที่ดึงดูดคุณมากที่สุดให้เลือกใบนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวทุกคนมานะฮึบสูดหายใจเข้าลึกๆนะครับ มาเตรียมตัวกันเดี๋ยวผมจะนับย้อนหลังนะครับสิบวินาทีให้ทุกคนตั้งจิตเป็นสมาธิหลับตานะครับอ่าทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วมาเริ่มกันเลยครับอ่าเริ่มสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลืมตาขึ้นครับ เลือกใบที่รู้สึกว่าดึงดูดและใช่ที่สุดเมื่อเลือกได้แล้ว มาพร้อมรับฟังไปพร้อมกันได้เลยครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกใบที่หนึ่งนะครับไพ่ใบนี้ นะครับที่คุณเลือกออกมาเป็น Four of Cups นะฮะ ดูเหมือนว่าพลังงานในช่วงเวลานี้หรือ พลังงานที่กำลังจะได้รับในเร็วๆนี้นะครับในด้านของโชคลาภโอกาสต่างๆเนี่ยครับจะได้รับจาก บุคคลอันเป็นที่รักหรือบุคคลที่คุณรู้สึกว่าเป็นญาติใกล้ชิดเพื่อนสนิท นะครับหรือสถานที่ประมาณว่าพูดตรงๆแล้วกันจากที่ทำงานเก่า ก็เป็นได้ นะครับ คือไพ่ใบนี้เนี่ยมันเป็นความหมายเกี่ยวกับการยื่นโอกาสหรือการมอบอะไรบางอย่างให้กับคุณนะครับซึ่งผมมองว่าในเรื่องของโชคลาภที่กำลังจะได้รับเนี่ยอาจจะมาจากบุคคลดังกล่าวที่ได้กล่าวไว้นะครับ เช่น คนใกล้ตัวญาติสนิทมิตรสหายนะครับจากที่ทำงานเก่าจากคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณนะครับเขาผู้นั้นจะเป็นผู้ที่นำโชคนำลาภมาให้แก่คุณนั่นเองนะครับอ่า อันนี้คือในส่วนของพลังงานโดยคร่าวๆนะครับว่าคุณจะได้รับโชคลาภมายังไงนั่นเองเนาะ ทีนี้เดี๋ยวให้ไพ่อ่าทาโร่นะครับเล่าเรื่องกันแล้วกันนะครับเช็คพลังงานของคุณหน่อยว่าตัวคุณที่เข้ามาเลือกอ่าใบ นี้เนี่ย มีพลังงานของชาวธาตุอะไรราศีอะไรบ้างนะครับเช็คพลังงานพื้นฐานว่าตัวคุณเป็นยังไงณปัจจุบันผมขอสักห้าใบก็พอนะครับ มา ช่วงนี้อากาศร้อนพยายามรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับนะเวลาออกไปไหนอะไรยังไง พยายามพกร่มพกหมวกพกอะไรไปด้วยดื่มน้ำเยอะๆนะครับอากาศร้อนมากโดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนนะฮะ โอ้โห Four of Pentacles ตัวคุณมีความสัมพันธ์อะไรกับเลขสี่หรือเปล่า อายุเลขสี่ ขึ้นลงท้ายด้วยเลขสี่ สิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ สี่สิบสี่ สี่สิบ ห้าสิบสี่ หกสิบสี่เลขบัตรประชาชนมีเลขสี่หรือลงท้ายด้วยเลขสี่เลขเบอร์มือถือเกี่ยวข้องกับเลขสี่หรือเวลาที่ตัวคุณเห็นตัวเลขสี่ซ้ำๆหรือเห็นเลขอะไรบางอย่างเป็นตองสี่เช่น หนึ่ง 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 สอง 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 สาม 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 นะครับมีความเกี่ยวข้องอะไรกับตรงนี้หรือเปล่า ชาวราศีมังกรนะครับธาตุดิน Queen of Swords ราศีตุล Three of Pentacles นะครับ Queen of Cups Page of Swords อ่าโอเค ราศีบอกไปแล้วนะครับมังกรตุลพฤษภ นะครับกรกฎ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจริงๆก็คือขึ้นเกือบทุกธาตุเลยนะแต่นี่เป็นราศีที่มีความเด่นชัดที่สุด พลังงานในตอนนี้นะครับผมห้าใบนี้ได้บอกว่าตัวคุณมีความกังวลนะครับ Four of Pentacles มีความกังวลกับสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะตึงเครียด Queen of Swords นะครับซึ่งผมขออนุญาตเดาไปเองว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับสถานการณ์บ้านเมืองก็เป็นไปได้เหมือนกันหรือ สถานการณ์ชีวิตของคุณณตอนนี้คุณมีความกังวลมากนะครับกังวลว่า Five of Pentacles ครับจะมีหรือ อธิบายไงดี มีโอกาสเป็นไปตามที่ใจหวังไหม Queen of Cups นะครับคุณเกิดความกังวลอยู่เล็กๆ Page of Swords ในที่นี้เนี่ย ถ้าเอาตามที่ไพ่บอกนะตัวคุณน่ะน่าจะอยู่ในช่วงที่ สภาวะทางการเงินน่ะอยู่ในระดับหนึ่งแต่อาจจะยังไม่ดีพอ หรือไม่อย่าโกรธกันนะ อยู่ในช่วงที่กำลังขัดสนไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าถ้าเกิดจริงหรือไม่จริงไงคอมเมนต์คุยได้นะครับไม่ว่ากันแต่ขอให้คอมเมนต์ด้วยสุภาพหน่อยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ตัวคุณเลยมองว่า อยากได้เงินสักก้อนหนึ่งอยากได้ใครสักคนหนึ่งมาให้การช่วยเหลือคุณเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้คุณค่อนข้างจะไม่ค่อยสบายใจเนื่องจากว่าเงินในบัญชีหรือสถานการณ์ในช่วงโชคลาภในตอนนี้คุณอยู่ในช่วงที่ขัดสนพอสมควร หรือไม่ก็อยู่ในช่วงที่ได้เงินมาพอสมควรและแต่อาจจะยังไม่ได้ถึงเป้าหมายที่คุณตั้งใจเอาไว้ตัวคุณน่ะทุ่มเททำงานอย่างหนักมาเป็นเวลาอย่างยาวนานอันนี้ไพ่บอกมาอย่างนี้นะ จากที่รู้สึกได้คุณทำงานหนักมากทุ่มเทเวลาอย่างเต็มที่ทำ โอ ที ทำสุดกำลังนะครับแต่รายได้และผลตอบแทนออกมาเนี่ยไม่ได้คุ้มอย่างที่ควรจะเป็นเลยทำให้ตัวคุณค่อนข้างจะกังวลมากว่าเฮ้ยต่อไปเอาพูดกับภาษาชาวบ้านนะจะเอาอะไรกินเอาอะไรใช้เนี่ยทุกวันนี้มันจะพอหรือเปล่าอะไรอะไรก็แพงแล้วช่วงนี้ช่วงที่ผู้อ่านทำคลิปเนี่ยเป็นช่วงที่สถานการณ์บ้านเมืองในช่วงการเปลี่ยนผ่านด้วย มันก็เกิดความกังวลไปกันใหญ่เลยว่าโอ้ยตกลงมันจะไปยังไงมันจะไปรอดตลอดรอดฝั่งไหมแล้วมันจะดีขึ้นกว่าที่เป็นไหมหมายถึงงานที่คุณทำอยู่ตอนนี้มันจะดีขึ้นกว่าที่เป็นไหมมันสามารถจะเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายของคุณได้ไหมไอ้คำว่าเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายเนี่ยผมน่าจะหมายน่าจะหมายถึงในส่วนของรายจ่ายหรือภาระหนี้สินต่างๆหรือไม่ก็เกี่ยวกับภาระที่คุณจะต้องจ่ายเช่นค่าผ่อนบ้านผ่อนรถค่าเลี้ยงดูลูกค่าเล่าเรียนอะไรแบบนี้ฮะมันมันมันเป็นอะไรที่กว้างมากอะเนาะเพราะว่า อย่างที่รู้กันว่าคนดู Son of the Sun มีหลากหลายวัยมากแต่ไม่ว่าจะวัยไหนก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่มีเหมือนกันก็คือมีภาระการ จะต้องใช้จ่ายเยอะและบางทีรายได้มันไม่คุ้ม อันนี้คือห้าพันห้าใบมันบอกมาแบบนี้นะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับมันก็เลยไปสอดคล้องกับไพ่ใบนี้โดย นะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อมันจะเหมือนกับไพ่ใบนี้ไหม ไม่สิต้องถามว่า คนที่จะให้การช่วยเหลือคุณอะ ในช่วงสถานการณ์ขัดสนเนี่ยจะมาในรูปแบบไหนเป็นใครอะไรยังไง นะครับเพราะว่าเราถามเรื่องโชคลาภเนาะคลิปวิดีโอนี้ ก็ระบุไปเลยขอห้าใบก็พอเขาเป็นใครอะไรยังไงนะครับ คนที่เลือกใบนี้ คุณเป็นคนโชคดีมากนะ ตัวคุณไม่ได้โดดเดี่ยวอย่างแท้จริง คุณมีเพื่อนคุณมีญาติคุณมีบุคคลที่สามารถให้การช่วยเหลือคุณได้ในยามที่คุณลำบาก แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีเป็นคนโดดเดี่ยวจริงๆจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับที่อยู่ข้างคุณขอให้คุณคิดดีพูดดีทำดีเสมอโอเคนะตกลงกับพ่อหมออย่างนี้เนาะ เพราะยังไงซะไม่มีทางปล่อยให้คุณลำบากได้หรอกครับ คุณเป็นคนที่จิตใจมีเมตตามาก ด้วยอาจจะด้วยอุปนิสัยที่ตัวคุณเองเป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่นด้วยก็ได้มั้งครับ นี่ผู้อ่านรู้สึกได้เองแบบนี้นะแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ไพ่เบียกน้ำแป๊บหนึ่ง ไพ่เหนียวหนับเลยอ่ะ Ten of Wands The World The Fool Ace of Cups Seven of Pentacles อืม คนคนนี้เป็นใครคนที่จะให้การช่วยเหลือคุณเนี่ย Ten of Wands เป็นบุคคลที่คุณรู้จักดีครับรู้จักดีเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วเป็นบุคคลที่คุณรู้จักเป็นอย่างดีด้วยนะครับ The World ครับปัจจุบันนี้คุณกับเขาดูเหมือนว่าจะ no contact กันไปแล้วนะอยู่ห่างไกลกันนะครับ The World ตามที่ The Fool เนี่ยอยู่ห่างไกลกันไปแล้วตอนนี้อาจจะไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารอะไรกันอีกต่อไปแล้วนะแยกย้ายกันไปเติบโต ไม่รู้นะทำไมถึงพูดคำนี้ออกมาแต่ว่ามันเข้ามาในหัวแบบนั้นนะครับ Ace of Cups ครับเป็นคนเก่าๆนั่นแหละครับที่คุณเคยรู้จักกันมานานแล้วนะครับและเป็นคนที่ตัวคุณรู้ดีว่า Seven of Pentacles เป็นคนที่สู้ชีวิตมากทุกวันนี้เขาประสบความสำเร็จมีรายได้มีอะไรต่อมีอะไรมหาศาลนะครับหรือไม่ก็เป็นคนที่เอาแบบเบสิกที่สุดเลยนะไม่ขายฝันเลยก็เป็นคนที่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ Seven of Pentacles ยังจะบอกอีกว่าตัวคุณกับเขาอ่ะน่าจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับความผูกพันเกี่ยวกับเรื่องของบุญคุณเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาก่อนหน้านี้และพอมันถึงเวลาที่ณวินาทีนี้ใครที่เลือกใบนี้นะแล้วพลังงานมันตรงเนี่ย ไม่ตรงคุณเปลี่ยนใบนะหรือถ้าเกิดไม่ตรงเลยก็เปลี่ยนดูคลิปอื่นได้ เขาก็จะกลับมาตอบแทนคุณ มันไพ่ใบนี้มันได้บอกว่าตัวคุณอ่ะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอ่ะและเขาคงเป็นหนึ่งในนี้ ที่ได้รับการช่วยเหลือจากคุณแล้วชีวิตของเขามัน work ครับแล้วไม่แน่นะการที่เขาประสบความสำเร็จได้ทุกวันนี้อาจจะเป็นเพราะคุณก็ได้คุณนี่แหละครับที่ให้การช่วยเหลือเขาชี้ทางสว่างแก่เขาจนเขามีกินมีใช้ทุกวันนี้ เขาก็เลยจะเป็นผู้ที่นำโชคลาภมาให้คุณ ผ่านการช่วยเหลือผ่านการบอกต่อชี้แนะบอกไปว่าเฮ้ย พอไหมค่าใช้จ่ายพอหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้หยิบยืมนะหรือไม่ต้องหยิบยืมหรอกเดี๋ยวให้ไปเลยก็ได้ทดแทนไงที่เคยช่วยเหลือกันบลาบลาบลาอะไรแบบนี้หรือถ้าเกิดตัวเขาไม่มีเงินเขาอาจจะชี้แนะในด้านของรายได้เสริมก็ได้เฮ้ยเมื่อก่อนอ่ะฉันเคยทำงานแบบนี้นะแล้วรายได้มันดีเธอตกงานอยู่ใช่ไหมเธอรายได้ไม่พอลองทำงานเสริมดูไหมเนี่ยทำขายของออนไลน์ไปในหน้า TikTok ทำ YouTube อะไรอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะได้รับคำแนะนำดีๆจากคนเหล่านี้ นะครับคนไม่ใช่คนเหล่านี้คนคนนี้ นะเพราะรู้สึกได้ว่าน่าจะมีแค่คนหรือสองคนเท่านั้น และที่สำคัญเป็นคนที่คุณรู้จักแล้วด้วย นะครับ และนอกจากนี้ผมขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับติดลมขออ่านเพิ่มหน่อย และหลังจากนี้ล่ะจะเป็นยังไงสถานการณ์การเงินของคุณมันจะคล่องขึ้นมากกว่าเดิมไหม ขอแค่สามใบพอ บางคนสงสัยพ่อหมอก็ถามแปลกๆได้รับการช่วยเหลือมันก็ต้องคล่องขึ้นสิไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ โอ้ Chariot ใช่ครับฉลุยเลย Page of Pentacles และ Nine of Pentacles อุ้ยดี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 ฉลุยเลยครับ Chariot ออกมาฉลุยเลย ราบรื่นเลย เรียกได้ว่าอาจจะเป็นเงินก้อนอาจจะเป็นเงินก้อนที่แทบจะพลิกชีวิตหรืออาจจะเป็นโอกาสสำคัญที่อาจจะพลิกชีวิตคุณเลยก็ได้ และที่สำคัญนะมันสามารถทำให้คุณ Page of Pentacles ครับสามารถตั้งตัวใหม่ได้ด้วย และพัฒนากลายเป็น Nine of Pentacles จาก Page กลายเป็น Knight คือทำทำให้ชีวิตของคุณที่อยู่จุดเนี้ยดีกว่าเดิมได้ นี่เป็นแนวทางที่ดีมากนะครับ บุญกุศลที่คุณได้ช่วยเหลือผู้คนอ่ะมันถึงเวลาที่จะได้ตอบแทนคุณแล้ว คุ้มค่าไหมพอได้ฟังมา เห็นไหมครับทำดีมันย่อมได้ดีเสมอ มีศรัทธาไว้ คุณช่วยเหลือคนอ่ะผมรู้ว่าคุณไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วครับแต่สุดท้ายเห็นไหมครับ เขาก็จะตอบแทนคุณกลับคืนมา ขอแสดงความยินดีกับคนที่เลือกใบที่หนึ่งด้วยแล้วกันนะครับขอให้ราบรื่นไปด้วยดีนะดวงโชคลาภดวงการเงินครั้งนี้ของคุณคุณจะรอดตัวไปจากสถานการณ์วิกฤตได้ในที่สุดนั่นเองนะครับโอเคตอนนี้ผมก็ไม่เห็นอะไรไปมากกว่านี้แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกับใบที่สองกันเลยครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกใบที่สองนะครับไพ่ของใบที่สองเป็น แปดเหรียญนะครับ แปดเหรียญ ดูจากพลังงานคนที่เลือกใบที่สองนะครับ เอาอาชีพก่อน อาชีพที่ต้องใช้แรงอันดับแรกอาชีพที่ต้องใช้แรงเช่นอาจจะเป็นชาวนาชาวสวนเกษตรกรรมช่างยนต์ช่างไฟฟ้าวิศวกร เด็กพวกงานช่างทั้งหลายงานที่ต้องออกแรงเยอะๆนะครับทำงานก่อสร้างกรรมกร อะไรแบบนี้เพราะว่าคนดู Son of the Sun มีหลากหลายอาชีพหลากหลายกลุ่มหลากหลายฐานะมากมันเป็นไปได้หมดเลยสองเป็นผู้ที่ทำงานในด้านเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวเอาง่ายๆคืองานฟรีแลนซ์ทั้งหลายเช่นอาจจะเป็นนักเขียนยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์ทำงานในด้านที่ต้องใช้ไอเดียขายของออนไลน์เป็นเจ้านายตัวเองนะครับสามเป็นผู้ที่ทำงานในด้าน ข้าราชการหรือ รัฐวิสาหกิจหรืองานเอกชนแต่ทำมาอย่างยาวนานมากแล้ว นะครับทำมาอย่างยาวนานมากถึงมากที่สุดและพลังงานที่ไพ่ใบนี้จะสื่อก็คือดูเหมือนว่าพลังงานที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย กดน้ำรักข้างในได้เลยครับ คุณจะได้รับผลตอบแทนดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนวู้ เยี่ยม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 คุ้มค่าแก่ความพยายามคือไพ่ใบนี้ จากพลังงานที่รู้สึกได้นะไม่ต้องเชื่อพ่อหมอก็ได้เอ้ยพ่อหมออีกแล้วผู้อ่านไม่ต้องเชื่อผู้อ่านก็ได้นะครับแต่เท่าที่รู้สึกได้นะ คุณเป็นคนที่มีความพยายามและมีความตั้งใจมากๆคุณไม่เคยล้อเล่นกับงานเลย ตั้งใจทุ่มเทใส่เต็มกำลัง สุดเหวี่ยงบางคนทำงานถึงขนาดทำจนไข้ขึ้นอ่ะเคยเคยเป็นไหมทำงานจนไข้ขึ้นผู้อ่านก็เคยนะทำงานจนไข้ขึ้นอ่ะไม่หยุดไม่ลาไม่สายไม่ขาดเลยทำอยู่นั่นแหละ เพราะหวังว่ามันจะพัฒนาชีวิตดีๆขึ้นและคุณเองก็คงคาดหวังว่าสักวันหนึ่ง โชคลาภหรือรายได้ที่กำลังจะมาเนี่ย มันจะดีขึ้นกว่าเดิมและไพ่ใบนี้ออกมายืนยันแล้วครับว่าดวงในด้านโชคลาภของคุณเนี่ยคุณจะได้จากสิ่งที่คุณทำนั่นแหละและที่สำคัญผลตอบแทนของมันคุ้มค่ามหาศาลมากๆสุดยอดไปเลยนะฟังแล้วใจชื้นใจฟูขึ้นไหมถ้าเกิดฟังแล้วใจชื้นใจฟูกดน้องรับทำนายขอให้มันเป็นจริงกับทุกๆคนนะครับต่อด้วยไพ่ทาโร่ครับขออนุญาตเช็คพลังงานของคุณก่อนว่าคุณอยู่ในลัคนาราศีอะไรบ้างผมขอห้าใบพอนะ เช็คพลังงานลัคนาราศีแต่จริงๆอ่ะใครเลือกใบนี้ก็ถือเป็นของคุณทั้งหมดนั่นแหละแต่เป็นการเช็คพลังงานโดยโดยโดยอ้อมๆนะครับและดูซิว่าไพ่ห้าใบนี้จะบอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณได้บ้างตัวคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะอุ้ยตายตายไพ่หล่น ขออภัยครับขออภัยบางทีเผลอแต๋วออกนิดนึง จะพยายามทำให้ดูเป็นทางการที่สุดนะ อาจจะมีคำอุทานอะไรแปลกๆหลุดออกมาก็อย่าใส่ใจเลยนะครับนะ มีผู้ใหญ่อยู่เยอะ <laughs> ผมก็ต้องอ่าเกรงใจนิดนึงโอเคครับโอ้โห Queen of Pentacles ขึ้นมาใบแรกเลยสองครับ Temperance สาม Two of Pentacles สี่ อู้ไพ่เหรียญขึ้นเยอะมากเลยตัวเอง ตัวเองอีกแล้ว เฮ้ยไพ่ขึ้นเยอะมากเลยครับทุกคน Justice ว้าว พลังงานไพ่เหรียญขึ้นรัวๆเลยชาวธาตุดินครับพฤษภกันมังกร Temperance ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะครับ แล้วก็ Justice นะครับชาวราศีตุลก็มี แต่มันไม่ได้สำคัญตรงราศีเลยครับมันสำคัญตรงที่ว่าไพ่เหรียญขึ้นเยอะมาก แสดงว่าตัวคุณนี่กำลังเฮงมากเลยนะเนี่ย อุ้ยกดน้องนักคำนายได้เลยครับดวงมาเฮงจริงๆ Queen of Pentacles ดูเหมือนว่าสิ่งที่คุณทำอะครับ Queen of Pentacles ทุกอย่างในช่วงนี้ทุกอย่างเป็นใจกับคุณไปซะทั้งหมดเลย นะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโดยเฉพาะยิ่งคือในดวงของด้านเกี่ยวกับการเงินหรือโชคลาภเนี่ยไปที่สวยเร็วๆนี้บางคนบางคนอาจจะทุ่งถูกรางวัลที่หนึ่งบางคนอาจจะเทรดมาแล้วได้กำไรเยอะอะไรแบบเนี้ย นะ มันคุ้มค่าครับคุ้มค่าและตัวคุณเองอะ Temperance ครับสามารถบริหารจัดการเงินได้ดีนะครับทำให้ตัวคุณอะมี Two of Pentacles ครับมีรายรับมากกว่ารายจ่ายซะอีก โคตรเก่งเลยผมคารวะเลยคุณที่เข้ามาเลือกกองเนี้ยตัวคุณเป็นคนที่เก่งมากนะบริหารจัดการเวลาของตัวเองได้ดีมากๆสามารถหา ทางหรือมองทุกอย่างอ่ะเป็นการสร้างกำไรได้เกือบจะทั้งหมดมีเงินเก็บเยอะด้วย ดีครับดีคุณพลังงานดีมาก นะฮะแล้วยังไงต่อเอ่ย เพราะตัวคุณอ่ะใส่ใจใส่ใจกับมันมาก Ace of Pentacles นะครับใส่ใจและ Justice ครับทุ่มเทให้กับ ในเรื่องนี้ มากทีเดียว นะครับและค่อนข้างจะจริงจังด้วยคือเรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบคุณปล่อยเล่นๆไม่ได้เลยนะแต่ตัวคุณเองก็ไม่ได้เข้มงวดถึงขนาดที่ว่าโอ้โหเงินสักบาทจะจ่ายไม่ได้เลยขี้เหนียวไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นคือตัวคุณนะให้ใส่ให้ โอ้ยลิ้นลิ้นลิ้นปาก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 เอาใหม่หนึ่งสองสาม คุณให้ความสำคัญในเรื่องของการใช้เงินมากๆอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อก่อนตัวคุณอาจจะเออผมสงสัย ว่าจริงหรือเปล่า ผมสงสัยขออนุญาตเปิดไพ่ขยายนิดนึง ผมสงสัยอะ ว่า ไพ่ร่วง โอ้ใช่เลยครับสองใบ ขยาย คุณ สารภาพกับผู้อ่านมาซะดีๆว่าตัวคุณที่ฟังคลิปวิดีโอนี้คุณเคยอยู่ในฐานะที่ยากจนมาก่อนใช่ไหม คุณอยู่ในจุดที่ยากจนอดมื้อกินมื้อต้องทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตมาก่อนใช่หรือเปล่า ไม่ว่าตัวคุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่สารภาพมาซะ แล้วถามว่าทำไปเพื่ออะไร Three of Cups ครับทำเพื่อค้ำจุนครอบครัวถูกต้องไหม ไม่ว่าตัวคุณที่เข้ามาฟังจะอายุเท่าไหนสถานะอะไรก็แล้วแต่คุณทำงานหนักมาก ล้อเล่นไม่ได้เลยเรื่องแบบนี้ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นขี้เหนียวขี้งกถึงแบบโอ้โหเงินสักบาทเจียดให้ไม่ได้เลยมันไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าคุณตระหนักรู้ถึงคุณค่าของเงิน เพราะคุณเคยลำบากมาก่อนเคยกินมาม่าคลุกข้าวเข้าคุณเคยกินปะกินมาม่าคลุกกับข้าวสวยอ่ะ ผู้อ่านเคยกินมาแล้วนะ มันไม่มีจะกินตอนนั้นอ่ะ เคยกินไหมล่ะกินเคยกินข้าวไข่ต้มเป็นครึ่งเดือนไหมอ่ะบางคนเจอหนักกว่าผู้อ่านอีกนะ ตัวคุณน่าจะรู้ดีที่สุดเพราะคุณผ่านแบบนั้นมาแล้วคุณเลยใส่ใจและตระหนักรู้ของคุณค่าของเงินเวลาใช้จ่ายอะไรคุณคิดแล้วคิดอีกจะเอฟของแต่ละทีจะอะไรแต่ละทีนี่คือแบบ สุดๆอ่ะนี่คือห้าใบที่ได้บอกมาแล้วทีนี้แล้วทีนี้แล้วทีนี้ คำถามสำคัญอาจจะเกิดขึ้นในใจคุณและผมรู้สึกได้ แล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันจะมอบรายได้ยังไงมหาศาลมากขึ้นกว่าเดิมตรงไหนอ่ะไหนลองอ่านมาลองลองเปิดให้ไพ่เล่าเรื่องซิ Queen of Cups The Tower Nine of Swords The World ครับ โอ้ ไม่ประหลาดใจเลย ที่รายได้ของคุณจะเยอะขึ้นนะ จากผลที่คุณได้ทำ อันนี้ไพ่สี่ใบนี้ให้คำแนะนำมานะว่า ถ้าคุณอยากจะมีรายได้เพิ่มขึ้นอ่ะขยันอย่างเดียวไม่พอครับ ขยันอย่างเดียวไม่พอแน่นอนครับ Queen of Cups คุณใส่ใจอยู่แล้วเรื่องนี้คุณผ่าน แต่แต่แต่ The Tower ครับ อย่าดักดานนะขออนุญาตพูดตรงๆอย่าดักดาน คุณต้องปรับตัวครับ The Tower ออกมาบอกแบบนี้คุณต้องปรับตัว ต้องพลิกแพลง แต่ไม่ต้องพลิกแพลงบ่อยก็ได้ไม่งั้นคุณก็เป็นไมเกรนอะแต่ว่าต้องปรับตัวบ้างพลิกแพลงบ้างนะครับถ้าเกิดคุณเกิดความกังวลว่ามันจะไม่ work นะ Nine of Swords มาบอกว่า คุณอาจจะกังวลบ้างเหมือนกันในเรื่องนี้เพราะคุณมองว่าสิ่งที่ทำอ่ะมันก็ดีอยู่แล้ว แต่ The World ออกมายืนยันว่าคุณจะเติบโตได้มากกว่านี้อีกครับ คุณเป็นคนเก่งอ่ะผมผมพูดตรงๆเลยคุณเป็นคนที่เก่งมาก เก่งจริงๆในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องเงินทอง นะครับคุณไม่ต้องกังวลนะ คุณสามารถเติบโตในสายงานของคุณได้มากกว่านี้ใครทำงานข้าราชการทำงานรัฐวิสาหกิจเอกชนคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ใครทำงานเป็นฟรีแลนซ์นายตัวเอง คุณจะได้รับกำไรมหาศาลนะครับ ได้กำไรเยอะขึ้นมากจากแพลตฟอร์มออนไลน์อ่ะคุณฟังไว้ดี แพลตฟอร์มออนไลน์คือคือน่าจะเป็น key สำคัญเลยในการที่ตัวคุณจะสามารถเติบโตได้ไกลกว่านี้ มีเหล่าอินฟลูเอนเซอร์หลายคนนะครับที่ นะทำงานในแพลตฟอร์มออนไลน์และหลายคนก็ประสบความสำเร็จมีมากมาย ล้มเหลวก็มีเยอะ แต่ให้ดูคนที่สำเร็จเอาไว้นะครับ คุณสามารถศึกษาจากพวกเขาเหล่านั้นได้เหมือนที่ผู้อ่านศึกษา นะครับ ผู้อ่านนะก่อนจะมาทำคลิปแนวดูดวง ผู้อ่านเคยทำคอนเทนต์อื่นมาก่อน เคยมีคนคอมเมนต์ถามเนี่ยว่าผู้อ่านทำไมดีดาจัง ผู้อ่านนะเคยได้ทักษะ entertain มาจากการทำคลิปอ่าคอนเทนต์แนวอื่นมาก่อนเนาะเดี๋ยวผู้อ่านคิดว่าเดี๋ยวผู้อ่านจะกลับไปทำก็ไว้ติดตามนะครับถ้าเกิดใครสนใจ แต่ไม่ว่าจะไงก็แล้วแต่นะครับ สิ่งสำคัญเลยที่คุณควรได้รับรู้เอาไว้นั่นก็คือกูมีโอกาสเติบโตได้มากกว่านี้แน่นอน อย่ายอมแพ้ซะก่อนล่ะ เพราะความรวยกำลังจะมา อ่า ขอแสดงความยินดีกับ ผู้ที่เลือกทั้งสองใบเลยนะครับ ดวงแห่งโชคลาภของคุณตอนนี้ได้เข้ามาถึงตัวของคุณแล้วนะครับ ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าใช่ ฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเค มันสร้างขวัญกำลังใจ หรืออยากให้มันเป็นจริงเลย กดน้อมรับคำทำนายเอาไว้นะครับ อธิษฐานบอกไปเลยนะครับ ว่าคุณปรารถนาสิ่งใดคอมเมนต์บอกได้เลย หรือจะบอกในใจก็ได้นะครับ ผู้อ่านไม่ว่า ขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิต และเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขนะครับ ไว้พบเจอกันใหม่นะครับสำหรับวิดีโอตัวต่อไปขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆครับ สู้ๆไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ